สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ ไฟเตอร์ เด็คลิสต์ ในคราวนี้นะครับจะเป็น Great Nature กันบ้างแล้วนะครับหลังจากที่คราวก่อนผมทำ deck list ของมูราคุโมะไปแต่ Great Nature ในครั้งนี้จะเป็น Great Nature สาย Break Ride นะครับเพราะว่าไอตัว deck Big Belly เนี่ยผมยังจัดไม่เสร็จ ไอที่เห็นเอาไปเล่นในหัวร้อนไฟเตอร์นั่นคือ จัดแบบลองจัดดูแต่ว่าเท่าที่ลองเล่นมันยังไม่โอเคเพราะงั้นก็เลยยังต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่นะครับสำหรับ deck Big Belly แต่ว่าตัว deck ไอ Break Ride อันนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคแล้วนะครับหลังจากที่ได้ลองเพียงแต่ ครั้งนี้ผมจะไม่ได้ใส่อารูชาเอาไว้ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าที่เล่นไปคราวก่อนนะผมเล่นผิดด้วยนะครับตัวอารูชา skill ของมัน ไอ้นี่มันถ้าแจกพลังให้เพื่อนแล้วโยน trigger ใส่ตัวมันไม่ได้แต่ที่เห็นผมเล่นไปคือผมเล่นผิดด้วยนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย นะฮะโอเค อย่างที่เห็นนะครับในหน้าจอตอนนี้ ตัวเล่นหลักของ deck นี้จะเป็นช้างกับ เบรคไลท์เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็นคู่ combo ที่ สำหรับ deck เบรคไลท์ตอนนี้ถือว่าเก่งสุดเท่าที่จะมีแล้วคือผมลองเล่นกับอารูชาละแต่ว่าอารูชาเนี่ยจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือด้วยความที่ skill success ของมันค่อนข้าง ซับซ้อนไม่ใช่ว่าจะทำติดง่ายๆ นะฮะ โทษทีครับกดปิดพัดลมเดี๋ยวเสียงมันอาจจะเข้ากล้องนิดนึงโอเคกลับมาต่อก็ตัวอารูชามันขอ success 25,000 แล้วก็ด้วยความที่ตัวมันโยน trigger ให้ตัวมันเองไม่ได้หลังจากที่มันโยนพลังให้เพื่อนไปแล้วทำให้การจังหวะกด skill มันจะค่อนข้างยุ่งยากแล้วเราก็ต้องใช้ความคิดเยอะมากซึ่งหลายครั้งมันจะทำให้เราเล่นผิดพลาดอย่างที่เห็นผมเล่น ผิดไปในคลิปนั่นก็ด้วยเหมือนกันนะฮะสุดท้ายก็เลยกลับมาที่ ตัวช้างจะดีกว่านะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่รู้ว่าช้างทำอะไรได้นะครับ skill คือ G-Break 1เมื่อตี van จ่าย counter blast 1 stand rear guard 1ใบพลังบวก 4,000 จบ turn retire unit นั้นนะครับส่วน Break Ride skill ของมันก็คือเมื่อ ride ทับเมื่อเกนเจอร์ ride ทับ unit นี้ vanguard พลังบวก10,000แล้วได้ text เมื่อ rear guard โจมตีใส่ vanguard เลือก rear guard clan เกนเจอร์1ใบพลังบวก 4,000 จนจบ turn จบ turn นั้นจั่ว1แล้ว retire unit นั้นนะครับก็จะเป็น combo ที่เอามาเล่นคู่กันเพราะว่าโดย combo basic ของมันก็คือเราจะ ride เป็นแมวชานัวก่อนแมวชานัวก่อนเสร็จแล้วค่อย Break Ride ทับด้วยช้างทีนี้พอ Break Ride ทับด้วยช้างเอา rear guard ของเราตี ได้ text จาก Break Ride คือโยนพลังให้ rear guard 1ใบของเราบวก 4,000 ซึ่งเราจะโยนให้ตัวที่กำลังตีอยู่ก็ได้นะครับก็โยนไปบวก 4,000 ตายจบ turn ตายจั่วแล้วก็ใช้ช้างตีอย่างนี้ปุ๊บ counter blast 1 stand บวก 4,000 ก็บวกพลังเพิ่มได้แล้วก็ลุกขึ้นมาตีเพื่อเอา text Break Ride ได้อีกรอบนั่นเองซึ่งอันนี้ก็จะเป็น combo หลักที่จะใช้เล่นใน deck นะครับเพราะงั้นสุดท้ายแล้ว2ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่เรียกได้ว่า เป็นคู่ combo ที่เก่งที่สุดของ สาย Break Ride ในตอนนี้แล้วนั่นเอง นะครับ แต่ถึงจะเห็นอย่างนี้ ผมก็ deck นี้ก็ไม่ได้ใช้แบบเหมือน deck เดิมซะทีเดียวนะครับ ก็มีอัปเดตของใหม่เพิ่มมานิดนึง ก็จะเป็นการ์ดบางใบจากชุด TCB นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นอีนี่ตัวหน้า ฟิลการ์ดออเตอร์นะครับ skill ของมันก็คือ Success Success 20,000 เมื่อ rear guard ของคุณมีพลังถึง 20,000 หรือมากกว่า unit นี้จะติดสถานะ Success จนจบ turn นะครับ อันนี้คือ Text Success skill ก็ G break 1เมื่อลง rear guard เลือก rear guard ใบอื่น1ใบบวก4,000 จบ turn retire unit นั้น อีก skill ของตัวมันก็เมื่อจบ turn ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Success สามารถนำกลับขึ้นมือได้นะครับ เป็นตัวที่เอามาลงเพื่อแจกพลัง ให้กับ rear guard ของเรานั่นแหละ หลักๆก็จะใช้อยู่แค่นั้น ซึ่งมันก็จะทำให้ เราตีได้แรงขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัว unit ตัวนาคเนี่ยมันมี skill โดดกลับขึ้นมือได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาไปเล่นในช่วงต้น อย่างเช่นเอาไว้แห่ช่วงต้นแล้วเรา ทำพลังมันถึง success 20,000 ได้ เราก็สามารถนำมันกลับขึ้นมือได้นะครับพอสังเกตเทคของมันดีๆมาบอกว่า นี่เมื่อจบ turn ถ้าอยู่ในสภาพ success กลับขึ้นมือได้ แล้วตัวมันไอ้ skill อันล่างเนี่ยมันไม่ติด G break ถ้าดังนั้นถ้าเกิดติด success 20,000 ตั้งแม้ว่าจะไม่มี G zone หงายอยู่ เราก็สามารถใช้ skill นี้ได้อยู่ดีนั่นเอง ก็จะเป็นตัวที่แบบใช้ตีแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนิดนึงได้นั่นเองเพราะด้วยความที่มันโดดกลับขึ้นมือได้นะครับ แล้วก็ลงมาแจกพลังให้เพื่อนได้ทำให้จังหวะ final turn หรือว่าจังหวะ break ride ของเราเนี่ยสามารถปั๊มพลังให้ unit ของเราตีแรงขึ้นได้อีกมากนั่นเองด้วย skill ของตัวมันนะครับ ก็เลยใส่มา4ใบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งยังเป็น combo ตัวสำคัญก็เป็นเคยอนไทเกอร์ นะครับยังคงอยู่ใน deck นี้เหมือนเดิม เพราะว่า skill ของมันเมื่อตี van G break 1 1ครั้ง1 turn เมื่อตี van ถ้าได้รับ boost จ่าย counter blast 1 stand เพื่อน1ใบบวก4,000 จบ turn retire unit นั้นแล้วจั่วหนึ่งจั่วหนึ่งแล้ว retire พูดให้ถูก ก็จะเอามา combo กับ break ride นั่นแหละครับ เหมือนกับที่อธิบายไปกับช้างเมื่อกี้ก็คือจะใช้เป็นตัวที่ตีแล้ว stand ตัวที่นอนอยู่ให้ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเอา text break ride อีกรอบ เพื่อที่จะตีได้แรงขึ้น แล้วก็เอาจั่วเพิ่มด้วยนั่นเอง เหมือนกับช้างเลยนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งจะเป็นตัว Success เหมือนกันเป็นตัวใหม่ กระต่าย Anchor Rabbit นะครับ Success 20,000 skill ก็ G break 1เมื่อเปลี่ยนสภาพเป็น Success สามารถจ่าย counter blast 1 stand ตัวมันเอง จบ turn retire ตัวมัน อีก skill ก็ Main Phase G break 1จ่าย counter blast 1จนจบ turn ได้ text boost นะครับ หลักๆ จริงๆอาจจะใช้ไอ้ skill แรกก็คือถ้าถึง Success 20,000ปุ๊บ counter blast 1กับ stand ตัวมันเอง ซึ่ง มันจะใช้ combo ได้หลายอย่างทั้งในช่วง stride แรกแล้วก็ช่วง break ride ด้วยนะครับ ด้วยความที่มันสามารถลุกตัวมันขึ้นมาเองได้ แต่ว่าด้วย skill นี้มันจะใช้ค่อนข้างยากพอสมควร เพราะว่า พอติด success ปุ๊บ เราจะต้องเลือกจ่ายทันทีว่าจะจ่าย blast หนึ่งเพื่อ stand มันไหม ซึ่งบางทีมันจะไป bug กับตัวช้างแล้วก็เคยอนไทเกอร์ที่แบบ จังหวะมัน จะลุกอะไรแล้วก็ ติดเทคอย่างอื่นทำให้มันไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ ก็จะทำให้เสีย wave ไปรอบนึงอะไรอย่างนี้ ก็บางครั้งก็ทำให้มันเป็นตัวที่เล่นได้ลำบาก พอตัวทีเดียว นะครับ ก็เลยเป็นตัวที่จำเป็นต้อง ค่อนกะจังหวะให้ดีๆ ต้องวางแผนล่วงหน้าค่อนหลายก้าวเลยทีเดียว เพราะว่าต้องคำนวณเรื่องพลังอะไรของมันมาเพิ่มด้วยนะครับ จะใช้ยากนิดนึง แต่ว่า มันถ้าใช้เป็นมันจะเป็นตัวที่โหดมาก เพราะว่ามันจะสามารถตีได้ถึง 3-4 รอบใน turn เดียว ซึ่งถ้าเกิดเป็น turn ที่เราทำ break ride ใส่ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ เก่งมาก นะครับ เพียงแต่มันจะต้องอาศัยอะไรบางอย่างมาปั๊มพลังให้มันเพิ่มนิดนึงเพื่อที่มันจะลุกได้นั่นแหละ แล้วก็มันจะค่อนข้างเปลือง counter blast ด้วย เพราะอย่างที่เห็นไปถ้ามันจะลุกทีมก็จะต้องจ่าย counter blast ทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นั่นเอง แต่ว่าก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการทำ wave เพิ่มได้ นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆในส่วนของสัดส่วนระหว่างตัวนาคกับกระต่ายเนี่ยมันค่อนข้างขยับได้พอสมควร คือถ้าเกิดอยากได้ตัวลุกเพิ่มแบบกะว่าจังหวะ break ride เราจะได้ลุกตีลุกตีชัวร์ๆเนี่ยเปลี่ยนเอากระต่ายใส่4แล้วเอาตัวนาคออกใบหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะจัดยังไง อันนี้ต้องไปลองเล่นดูนะครับ อันนี้ผมใส่กระต่ายเอาไว้3ตัวเพราะว่ามันพลัง 8,000 ด้วยนั่นแหละ แล้วก็ตัวนาคมันจะกระโดดขึ้นมือได้ แล้วก็ตัว stand ใน deck นี้มีค่อนข้างเยอะแล้วทั้งจากเคยอนไทเกอร์4ใบกับช้างอีก4ใบ บางทีแบบใส่ไปเยอะเกินอย่างนี้จังหวะลุกมันก็อาจจะเล่นยากนิดนึงผมก็เลยใส่แค่3นะครับ เกรด1ต่อไปเป็นเกรด1นะครับ พูดถึงของใช้สามัญก่อนละกัน ของใช้สามัญผมจะใช้เป็นPG4 กับทิ้ง stride 3เหมือนเคย นะครับ deck นี้ทิ้ง stride ยังค่อนข้างจำเป็น เพราะว่าเทคสำคัญส่วนใหญ่มันจะติด G break อย่างน้อยก็ช้างกับเคยอนไทเกอร์เนี่ยมันติด G break เพราะฉะนั้น จำเป็นมากที่จะต้อง stride ได้ ให้ค่อนข้างเสถียรอย่างเช่นแบบเข้า turn เรา ride เกรด3ปุ๊บก็ควรจะ stride เลย เพื่อที่จะเปิด G break ลอยไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่สามารถหวังพึ่งว่า heal จะขึ้นมือตลอดได้นั่นเอง แล้วก็บางทีแบบบางจังหวะเราอาจจะไม่ได้โยน heal ไป G guard อะไรอย่างนี้ด้วยก็ต้องใส่เลยต้องใส่เผื่อไว้นั่นเอง3ใบ นะครับ ส่วน PG ไงแดมก็ชัดเจนครับ deck นี้กิน counter blast เยอะมากเพราะงั้นเลยใส่ PG ไงแดมมาเผื่อไว้ นั่นเองไม่มีอะไรมากสำหรับ 2 อย่างนี้แทบจะเป็นของสามัญที่ใส่กันเกือบทุก deck อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเล่นของจริงจะเป็นพวกนี้ ตัวแรกจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ แมว มิเกะซาบุโรตัวนี้มันบอกว่าเมื่อลงช่อง rear guard ชี้เพื่อน1ใบ เพื่อนใบนั้นได้ text เมื่อตกดอกตอน end phase search เกรด3 1ใบขึ้นมือ อันนี้จะเอาไว้ใช้เพื่อแก้สกูหลักๆเลยนะครับ เพราะว่า deck นี้สำคัญมากในการที่เราจะต้อง ride เป็นฐานให้ได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะหาเกรด3อีกใบหนึ่งซึ่งต้องเป็นช้างถึงจะใช้ combo ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตัวมิเกะซาบุโร่มันจะแก้ screw ในส่วนนี้คือใช้หาเกรด3ทั้ง2ใบซึ่งเป็นใบที่สำคัญที่สุดใน deck นี้ขึ้นมือ เพื่อให้รอจังหวะเล่น combo ของเราได้นั่นเองเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใส่มา3ใบเอ้ยใส่มา4ใบนะครับเต็มที่ไปเลย โอเคแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นนักเรียนทุนอาริเบลลี่ตัวนี้ skill ของมัน skill แรก continue บอกว่าถ้า van เป็นบิ๊กเบลลี่จะไม่ถูก retire ด้วย effect card อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่า deck นี้ไม่มีบิ๊กเบลลี่อยู่แล้ว <laughs> คืออย่างดีก็เป็นตัว stride แต่ตัว stride ก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเพราะงั้นไอ้ skill แรกเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อีก skill คือ G break 1 soul blast 1เมื่อ unit นี้ boost ให้ rear guard ที่มี skill success สามารถจ่าย soul blast 1จนจบ turn เอ้ยไม่ใช่จนจบ battle unit ที่ถูก boost บวก 4,000 จบ turn retire unit นั้น อันนี้จะเอาไว้ใช้เพื่อปั๊มพลังให้กับ unit ที่เป็นตัว success นั่นแหละเพราะว่า ก็มี success อยู่พอสมควรอย่างเช่นกระต่ายกับนาคนั่นเอง2ตัวก็จะใช้ตัวนี้แหละเป็นตัว boost ให้ นะครับเผื่อไว้คือจริงๆตัวไอตัว 7,000 ตรงนี้เนี่ยจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้อาจจะเป็นเป็ดก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมอยากได้ตัว boost ตีแรงๆมากกว่าเพราะว่า deck นี้มันจะจั่วได้เยอะจาก combo break ride อยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่นับพวกบรรดา G Unit ที่ใส่ตัวที่ช่วยในเรื่องของการตายจั่วตายจั่วอะไรอย่างนี้มาเพิ่มด้วยเพราะฉะนั้นมันจะจั่วได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วตัวเป็ดตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยสำคัญเท่ากับตัวมิเกตซาบุโรที่มัน search เกรด3ได้ซึ่งไอการ search ของมันจะ work กว่าเมื่อเทียบกันนะครับผมก็เลยเลือกใส่เป็นไอตัวนี้แทนซึ่งตัวนี้มัน boost ให้ตัว Success อย่างตัวนาคหรือว่าตัวกระต่ายได้ก็ทำให้ใช้ Text Success อะไรของพวกมันได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม นะครับเผื่อบางทีในกรณีที่ไม่สามารถใช้ skill เหล่านั้นในจังหวะที่เราต้องการได้นั่นเองตัวนี้ก็จะช่วยได้พอสมควรเลยนะครับ สำหรับตัวเริ่มนะครับผมจะใช้เป็นตัวเริ่มรุ่นเก่าเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งวางไว้ไหนวะเจอละ ก็เป็นตัวกระต่ายตัวนี้นะครับ skill counter blast 1จับมัน rest ชี้เพื่อน1ใบบวก 4,000 จนจบ turn จบ turn retire unit นั้น ตัวนี้จะเป็น playmaker ช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่ามันจะใช้คู่กับตัวมิเกะซาบุโร่ได้ ก็คือลงมิเกะมา ปุ๊บชี้เพื่อน1ใบอะไรก็ได้ให้มันได้เทคตายหาเกรด3แล้วใช้ skill ของกระต่าย blast 1 tap ชี้ไอตัวนั้นแหละแล้วพอจบ turn ไอตัวนั้นมันจะตายด้วย text ของตัวกระต่ายตัวนี้ทำให้เราได้ search เกรด3ขึ้นมือได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจะช่วยแก้ screw ได้ค่อนข้างมาก นะครับ combo กับ2ตัวนี้กัน อันนี้ผมก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะใช้ช่วย ตัวกระต่ายในการหาจังหวะลุก ได้ง่ายขึ้นนั่นเองเพราะว่าด้วยความที่มัน tap ปุ๊บโยนพลังให้กระต่ายกระต่ายบวก 4,000 เป็น 12,000 เพราะฉะนั้นมันจะตีออก wave แรกก่อนได้เลยคือตีปุ๊บ 12,000 ซึ่งเราก็เลือกได้ว่าเราจะบวกพลังให้มันไหมถ้าเกิดจังหวะนั้นเรา break ride อยู่เราอาจจะบวกพลังให้มันก็ได้หรือว่าถ้าเกิดแบบจังหวะนั้นเรา break ride อยู่เราใช้กระต่ายตีเปิดปุ๊บโยนพลังให้กระต่ายโดยที่ให้กระต่ายเกรด2ตัวนี้โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวเริ่มก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่จังหวะสถานการณ์ซึ่งมันจำเป็นที่เราจะต้องคำนวณ ว่าไงดีคำนวณ trigger เอ้ยไม่ใช่คำนวณพลังกับ trigger ที่อาจจะออกต่อในจังหวะนั้นด้วยนั่นเองก็จะ นั่นแหละ ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงสำหรับตัวกระต่ายนะครับอย่างที่บอกไป สำหรับในส่วนของ trigger นะครับผมจะใช้เป็น 12 คีเหมือนเคยเพราะว่า deck นี้มัน จะว่าไงดีมันไม่ได้จำเป็นต้องจั่วเยอะนะครับเพราะว่ามันมีวิธีจั่ว เยอะๆของมันอยู่แล้วทั้งจาก G Unit ทั้งจาก combo อะไรของมันโดยปกติเพราะฉะนั้น ด้วยความที่เราสามารถ stand rear guard ของเราได้รัวๆด้วย skill ของหลายๆตัวที่ใส่อยู่ใน deck นี้เพราะฉะนั้นให้ใส่ critical จะใช้งานได้คุ้มกว่าเพราะว่าสมมุติเราเช็คเจอ cri เราโยนให้ตัวที่เรากะจะปั๊มพลังและลุกมัน 2-3 ทีอย่างเงี้ยก็โยนให้ข้างนั้นไปเลยก็ได้ เสร็จแล้วพอข้างนั้นตีฝั่งตรงข้ามเขาจะถูกกดดันให้ต้องการ์ดรัวๆเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็จะโดน damage เยอะมากนั่นเองเพราะว่ามันลุกตีลุกตีลุกตีซึ่งใน deck นี้มันจะทำได้ประมาณ 2-3 รอบด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นมันเลยเป็น อะไรที่ต้อง การ์ดหนักเพราะฉะนั้นถ้าใส่ 12 คีเนี่ยโอกาสออกมันจะเยอะ แล้วพอโอกาสออกจะเยอะเนี่ยมันก็จะเล่น combo นี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองผมก็เลยใส่แบบนี้มานะครับแล้วก็ยังใช้ช่วยในการแห่ในช่วงต้นเกมได้ด้วยเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะต้องลง ไอ้แมวผู้ช่วยลงมา เพื่อที่จะชี้ unit แถวหน้าของเราให้สักตัวหนึ่งให้มันได้เทคตายตก drop แบบนั้น แล้วก็ใช้ตัวเริ่มปั๊มพลังให้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอา van ตีแล้วเช็คออกคีโยนให้ข้างนั้นก็จะทำ damage ใส่เขาได้เยอะขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเกมขนาดซึ่งเราจำเป็นต้องทำแบบนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเราจะ search หาเกรด3ถูกไหมครับอันนี้มันก็จะช่วยแบบเร่งเกมของเราได้มากขึ้นนั่นเองก็เลยใส่เป็น 12 คริมานะครับ สำหรับ G Unit ที่ใช้เล่นหลักๆจริงๆจะมีอยู่แค่2ใบเลยนะครับคือตัวนี้กับตัวนี้ ดูตัวนี้กันตัวนี้มันชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมอีกแล้วพิมทุตนะครับ skill คือเมื่อจบ battle ที่ตี vanguard จ่าย soul blast 1ชี้เพื่อนชี้ rear guard 1ใบบวก 4,000 จากนั้นสามารถให้บวกเพิ่มอีก 4,000 ได้เมื่อจบ turn retire unit ถ้าทำเมื่อจบ turn retire unit นั้นถ้า unit ที่เลือกด้วย skill นี้พลังถึง 20,000 หรือสูงกว่าจั่วหนึ่ง อันนี้จะเอาไว้ใช้เล่นในกรณีที่เราหลุดฐานนะครับ ride เป็นช้างลงมาอะไรแบบนี้ ก็ใช้ตัวนี้ skill ของตัวนี้แจกพลังให้ข้างเพื่อที่จะพอไอ้ข้างใบนั้น บวกพลังได้ถึง 20,000 ปุ๊บจั่วหนึ่งเราก็ยังได้มือคืนกลับมาสักใบหนึ่งแลกกับที่มันไอใบนั้นตายซึ่งถ้าเกิดเรามีการ์ดอย่างคียอนไทเกอร์ หรือว่ามีตัวที่มาช่วยปั๊มพลังเพิ่มได้มันก็จะถีบพลังให้ถึง 20,000 ได้ง่ายขึ้น นะครับก็จะใช้ skill ของตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองเป็นตัวที่ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ค่อนข้างคุ้มด้วยก็เลยใช้เป็นตัวหลักนะครับจริงๆคือจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้แหละเพียงแต่เวลาเล่นจริงผมได้ใช้แค่ประมาณที2ทีก็เลยใส่อยู่แค่2ใบนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นแคปพลิกนะครับตัวนี้ skill มันจะคล้ายๆ break ride เลยนะครับ บอกว่าเมื่อ rear guard ของคุณตีใส่ vanguard ถ้า heart เป็นศาสตราจารย์กิติมศักดิ์ก็คือตัวชานัวนี่แหละเพราะชานัวมันชื่อศาสตราจารย์กิติมศักดิ์ชานัว นะครับ ถ้าใช่สามารถจ่าย counter blast 1เลือก rear guard ของคุณ1ใบบวก 4,000 จนจบ turn เมื่อจบ turn จั่ว1 retire unit นั้น skill มันจะคล้ายๆฐานเพราะฉะนั้น เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเอาไว้ใช้เล่นในกรณีที่ไม่สามารถ break ride ได้อย่างเช่นฝั่งตรงข้ามเขาไม่ยอมให้ damage ที่4เรา อะไรแบบนี้นะครับ ก็ใช้ตัวแคปพลีเล่นแทนไปก่อนได้ ในเวลาที่เราต้องการเพิ่มมือแล้วตัวหลักของเรามันเป็นฐานพอดีอย่างนี้ก็ปั๊มพลังตีตายจั่วซึ่งก็ถ้าเกิดใช้คู่กับมิเกะซาบุโร่หรือก็คือไอตัวแมวผู้ช่วยเนี่ยเราก็จะได้หาเกรด3เพิ่มอีกนั่นเอง ก็ทำให้ทุกครั้งที่ rear guard ของเราตายอย่างน้อยก็จะตายคุ้มหน่อยซึ่งตัวนี้มันจะใช้คุ้มสุดถ้าเกิดเราสามารถวาง rear guard 2ข้างได้ซึ่งอีกข้างนึงจะเป็นอะไรก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราจะเอาแค่เทคของตัวแคปพลิกตีโยนพลังให้ตายจั่วนั่นเอง ซึ่งอันนี้อาจจะดูดีถ้าเกิดใช้คู่กับเครยอนไทเกอร์แต่ปัญหาคือเครยอนไทเกอร์มันก็กิน counter blast ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้คู่กันมันจะใช้ counter blast ค่อนข้างเยอะก็จะอันตรายนิดนึงในการที่จะจัดสรร counter blast เพื่อที่จะรอใช้ท่าปิดนะครับก็ต้องระวังกันนิดนึงเวลาใช้ จริงๆคือเล่น2ตัวนี้ แค่นั้นเองฮะสำหรับตัวหลักๆที่ใช้เล่นใน deck เพราะว่าท่าปิดของเรามันจะเป็นการลงไป break ride แล้วกระหน่ำตีเขารัวๆซะมากกว่านั่นเองส่วนจีกาผมจะใช้อยู่2แบบนะฮะไม่มีอะไรแตกต่างกันมาก ใบนี้ จากชุด FC ลงมาการ์ดปุ๊บชี้เพื่อน1ชี้ rear guard 1ใบจนจบ turn ได้ text เมื่อจบ turn คุณหรือคู่แข่ง retire unit นี้โซแล้วเขาแล้วหงาย dam 1จนจบ turn ถ้าคุณให้ความสามารถนี้ unit นี้ได้รับพลังบวก shield บวก 5,000 จนจบ turn เอาไว้หงาย dam คืนนั่นแหละครับหลักๆส่วนตัวนี้อันนี้จะใช้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับเป็นจีการรุ่นที่2เมื่อลงการ์ดเลือก rear guard ของคุณกี่ใบก็ได้ retire ถ้ามีช่อง rear guard ที่ว่างอยู่3ช่องหรือมากกว่าจนจบ battle shield บวก10,000นะครับอันนี้เป็นตัวที่เอาไว้การ์ดหลักส่วนอันนี้เอาไว้ใช้ในกรณีที่ต้องการหงาย damage ก็แยกใช้กันได้นะครับส่วน G unit ที่เหลือตามสบายเลยครับแล้วแต่ที่เหลือคือเรียกได้ว่าเป็นส่วนประกอบ ของ deck ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแผนเผื่อเหลือเผื่อขาด ในการเล่นนะครับ อันที่ผมใช้ ใน deck นี้อีก2ใบมันจะเป็นฟินิเคียสตัวนี้ที่ เมื่อตี van ชี้เพื่อน2ใบบวกตัวละ 4,000 จบ turn retire 2ใบนั้นแล้วก็เป็นมานกรรมที่1ครั้ง1 turn counter blast 1หงายตัวเองใน G Zone ถ้ามี G Zone หงาย2ใบชี้เพื่อน2ใบพลังบวก 4,000 แล้วได้เทคถ้าตีถึง 20,000 เกรด1ห้ามการ์ดนะครับแต่รู้สึกไอ้ skill นี้มันจะชี้ได้แค่ rear guard มั้ง ใช่ ชี้ได้แค่ rear guard แล้วก็เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าพลังถึง 20,000 หรือสูงกว่าจนจบ battle คู่แข่งไม่สามารถ call เกรด1หรือสูงกว่าลงมาการ์ดได้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ใช้เล่น นะครับ ในกรณีที่ break ride แล้วไม่ตาย break ride เขาใส่เขาแล้วตีเขาไม่ตายอะไรแบบนี้ก็ใช้ตัวนี้ลงมา ซ้ำดาบ2ได้นั่นเอง ก็จบแล้วนะครับสำหรับ list ทั้งหมด จุดแข็งจุดอ่อนของ deck นี้ จุดอ่อนของ deck นี้คือกลัว deck ประเภท control ครับ อย่างเช่น deck ที่ยิงเราได้ deck ที่ล็อกเราได้ หรืออย่าง Mega Colony ซึ่งไอ Mega Colony เนี่ยโดนแล้วจะเจ็บ สุด เพราะว่าตอนนี้ Mega Colony มันมีทั้ง skill ที่ ห้ามเรา call skill ที่ห้ามชี้เอฟเฟกให้ unit นั้น ซึ่ง หลายครั้งที่เวลาโดนจะกลายไปว่าเราทำอะไรไม่ได้นอกจากสั่ง van ตีอย่างเดียว ซึ่งอันนั้นแหละที่จะเป็นปัญหาที่สุดในเวลาเล่น นะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่สู้ด้วยยากมากนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นของแสลงแพ้ทางที่สุดของเกเนเจอร์ อีกอันที่เป็นปัญหาก็คือล็อกของลิงโจ๊กเกอร์ เพราะว่าเวลาคนล็อกเราเราจะไม่สามารถลง unit ทับได้ อันนั้นก็จะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถลง unit ลงมาเล่นได้ เราก็จะเล่น combo อะไรต่อไม่ได้เลย ก็แทบจะเรียกว่าเอา van ตีอย่างเดียวนั่นแหละ ซึ่งกะ deck กับไอ deck แบบ deck เมสไซอาไม่เท่าไหร่ เพราะว่าอย่างน้อยเรายังตายหนีเขาได้ ไอที่เป็นปัญหาจริงๆก็จะเป็นไอ้นี่คาออส เพราะว่าคาออสมันมี skill ประเภทที่ ดึงมือเราลงไปล็อก ซึ่งเขาสามารถเป็นคนเลือกช่อง ที่จะล็อกได้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบต่อให้เราช่องว่างเขาก็ดึงมือเราลงไปล็อกตรงแถวหน้าอยู่ดี มันก็จะตัด combo ของเราได้แบบเล่นอะไรต่อไม่ได้เลยนั่นแหละก็ ไม่มีวิธีสู้ครับ ถ้าเกิดเจอก็คือ ยอมเล่นแบบตามมารยาทไปแล้วก็แพ้ <laughs> นั่นแหละมันสู้ยากมากนะครับ ยกเว้นว่าเราจะดวงเฮงจริงๆ เช็คเจอคีตีเขาตายตรงนั้นเลยอะไรแบบนั้น ก็ว่าไปแล้วแต่นะครับ มันหาวิธีสู้ยากจริง แต่ว่าจุดแข็งของ deck นี้ก็คือมันไม่ต้อง stride รัว เราขอ stride แรกเปิด G break ให้ได้สักใบหนึ่งจบแล้วครับ ที่เหลือเราเล่น combo อะไรของเราต่อได้ มันจะไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเวลาเล่น deck ของ deck สายฐาน ซึ่งมันจะเป็นต้อง stride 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 รัวๆเพื่อที่จะเล่นท่าอะไรของมันได้ไอ deck นี้มันขอ stride เปี้ยงเดียวพอที่เหลือเรารอ break ride หรือว่าเราจะใช้การตีของ rear guard ของเราในการช่วยเสริม หรือว่าถ้าเกิด break ride ไม่ได้เราก็มี choice ในการเล่น stride ต่อได้ ซึ่ง หลังจากผ่านช่วง stride แรกไปเนี่ย deck นี้มันจะมีตัวเลือกในการเล่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็พลังโจมตีมันสูงมาก ทั้งด้วยการทำ wave จากบรรดา unit หลายใบที่เราใส่เอาไป ทั้ง skill break ride แล้วก็ยังมีการจั่ว เยอะมากจาก unit หลาย ๆ ใบใน deck นี้ด้วยนั่นเองมัน ก็เลยเป็น deck ที่ค่อนข้างมือหนาถ้า combo ติด ก็เป็นอะไรที่ต้องวัดกันนะครับว่า combo จะติดไหม เพราะว่ามันก็จำเป็นต้องใช้ของมากพอสมควรในการที่จะปล่อยท่าใหญ่ของเราใส่ฝ่ายตรงข้ามเขา แต่ถ้าติด เปอร์เซ็นต์ชนะสูงครับ เพราะว่าโอเค เราอาจจะ ใช้ทรัพยากรไปเยอะทั้ง counter blast ทั้งมือหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอถึงช่วงจบ turn เราจะได้มือกลับคืนมาเยอะมาก หลักๆก็เพราะจาก skill เบรคไรท์นี่แหละ แล้วก็ยังมี skill อย่างเคยอนไทเกอร์มาเพิ่มด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็บางหลายครั้งที่เราจะหนาจนฝั่งตรงข้ามเขาเจาะเราไม่เข้า แล้วเรายังมีมือเหลือพอที่จะ ตีสวนฝั่งตรงข้ามเพื่อจบสกอร์ให้ได้ด้วยนั่นเองก็จะเป็น deck ที่แบบ ค่อนข้างหนักหน่วงในกรณีนั้น แต่ว่ามันด้วยความที่มันเป็น deck combo เพราะฉะนั้นช่วงต้นเกมมันจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ นั่นแหละครับ มันก็จะเป็นจุดอ่อนเวลาเจอกับ deck ประเภท อีกประเภทหนึ่งที่แห่เราได้เร็วๆอย่างเช่นอคอฟอร์สอะไรแบบนี้ก็จะรับมือยากหน่อย เพราะว่ามันเป็น deck ที่ต้องอาศัยการตั้งหลัก สักพักหนึ่งนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีข้อเสียของ deck นี้ ก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจเอาไปลองจัดเล่นกันดูได้นะครับ จริงๆคือ deck นี้มันก็อัปเดตเพิ่มขึ้นจากคราวก่อนนิดนึง ไม่เยอะมาก เพราะว่า เอาจริงๆคือตัว deck มันก็ค่อนข้างเสถียรในระดับหนึ่งอยู่แล้วนั่นเองเราก็แค่เอาการ์ดจากชุด TCB มาเสริมเพิ่มอีกหน่อย ให้มัน ลูกเล่นเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนั่นเอง แต่ว่าโดยตัวแผนการเล่นหลักๆของมันเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมากอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับ ไฟเตอร์ เด็คลิสต์ ในคราวนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ